วันนี้นะครับเราจะเป็นวันลอยกระทงของมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเรานะครับ เรา จะพาทุกคนไปดูนะครับ ว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยไป
กระทงแล้วเป็นแล้วกันแล้วกันแล้วกันแล้วเป็นแล้วกระทงเราเป็นลอยกระทงเราเป็นคนซื่อตรงเราเป็นลอยกระทงเราเป็นคนซื่อตรงย่อจิกปากกับปึงกับปึงและถ่ายกูด้วยตึงปากกับปึงเป็นลอยกระทงกันจิกแป๊ะเป็นลอยกระทงกันวอนขอพระแม่คงคา
นี่ก็เราก็มาถึงบริเวณบรรยากาศงานลอยกระทงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6:30คนก็ยังไม่เยอะมากแต่ท้องฟ้าก็มืดแล้ว
บริเวณทางเข้างานจะอยู่ตรงนี้ โดดน้ำไป
ป้าเดิน
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อผู้กันครับ
มาทำอะไรจ้าวันนี้
มาลอยกระทงครับ
มากับใครเอ่ย
มากับเพื่อนครับ
มากับเพื่อนแล้วคนพิเศษอะไรเงี้ยไม่มีเหรอ
เพื่อนหรือเปล่า นะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะน้องโสดนั่นเอง
ครับผม
โอเคงั้นพี่ขอท่าเด็ดๆท่าหนึ่งที่บ่งบอกว่า ขอบ่งบอกความรู้สึกเกี่ยวกับเราวันนี้ขอท่าหนึ่งเกี่ยวกับ
งานในวันนี้นะ
ทำท่าใช่ไหม
ทำท่าด้วย
อะไรก็ได้
เสียงด้วยก็ได้เอามาเต็มๆเลย
มาเต็ม ว้าว
นั่นเองท่านี้
น้องเขาเต้นว่ะ
โอเค
สนุก
สวัสดีจ้าชื่ออะไรจ้า
ชื่อดีมค่ะ
วันนี้มาทำอะไรเอ่ยอยู่นี่
มาลอยกระทงค่ะ
มากับใครเอ่ย
มากับเพื่อนค่ะ เป็นฝูงเลย
มาเป็นฝูง
แล้วคนพิเศษเหรอไม่มาด้วยกันเหรอวันนี้
เจ้า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มี <laughs> ดูหน้าผมไม่มี
งั้นขอ ท่าเด็ดๆหนึ่งท่าสำหรับความรู้สึกในงานนี้ท่าน่ารักน่ารักก็ได้
แอะ
ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
แบงค์ครับ
ไม่ได้ครับ
เมย์ค่ะ
เราชื่อเมย์
วันนี้น้องแบงค์มาทำอะไรครับ
มาลอยกระทงครับ
มาลอยกระทง
ถามอะไร นี่มาลอยกระทงเหมือนกันใช่ไหมครับ
โอเค
ค่ะ
โอเคครับ
แล้วมากับใครครับวันนี้
ก็มากับเพื่อนครับ
มากับเพื่อน
มากับเพื่อน
โอเคงั้นพี่ว่าถามความรู้สึกเกี่ยวกับ ลอยกระทงในตอนนี้ เป็นไง
ก็ ดีครับ
รู้สึกดีรู้สึกพิเศษไหมคนเยอะไหมอึดอัดยุงกัด
คนเยอะไหม
คือด่านะ
ได้
ว่า
งั้นพี่ขอท่าเด็ดๆท่าหนึ่งที่
อ่ะ
เกี่ยวกับความรู้สึกเราตอนนี้ครับท่าเด็ดท่าหนึ่ง
เรารู้สึกอะไรแบบแสดงออกมาเป็นท่า ตอนนี้
ถ้ามีแล้วน้องผู้หญิงอ่ะพี่ขอท่าหนึ่ง
ก็ดี ขอท่าหนึ่งได้ไหมอ่ะพี่ขอมากไปไหมอ่ะ ได้พี่ไหวอะไร
หนึ่งสองสาม
อะไร โอ้โห
ท่านี้
เด็ดมาก เด็ดจริงๆ
โอเค
เอ้ย
ชื่อแน็กค่ะ
นี่แหละครับ
แก้มยุ้ยค่ะ
ครับ งั้น
กัดลิ้น
ขอไก่อะไรกันนี้ขอท่าเด็ดๆเกี่ยวกับความรู้สึกในวันลอยกระทงวันนี้ครับ
โอ้ยเนี่ย ขอบคุณมากครับ
ท่านี้โอเคแล้วพี่ล่ะครับ หนึ่ง สองสาม
ครับ เขินอ่ะเขินเลยบอก
ใจโย
อันนี้
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อลูกตุ้มค่ะ
พี่ลูกตุ้มครับพี่ซุ้มของคณะอะไรครับ
เป็นซุ้มของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ เอกนาฏยศิลป์ตะวันตกบัลเล่ต์ค่ะ ประเด็นหลักของเราก็คือเราจะมาโปรโมทงานที่จะมีขึ้นในวัน วันที่อะไรวะ14พฤศจิกายน
14 พฤศจิกายน
ใช่14พฤศจิกายนนี้บัตรราคา 20 บาทเท่านั้นเอง
20 บาทเท่านั้นเอง
ในเรื่องแก้วหน้าม้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอาบัลเล่ต์คลาสสิกมาทำ
อ๋อเป็น
มาเต้นแบบเกี่ยวกับให้เป็นดำเนินเรื่องเป็นเรื่องแก้วหน้าม้า
มีนางเอกด้วยนะจ๊ะ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพมค่ะ ค่ะก็ตอนในเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีนางเอกสองคนก็คือที่คือแสดงเป็นตอนที่ไม่สวยอยู่
งั้นก็ขอท่าเด็ดๆท่าหนึ่งที่เกี่ยวกับความรู้สึกในวันนี้ด้วยครับ
ค่าเช็ดปาก
ท่าเด็ดๆ
ตอนที่
เด็ดๆนะคะ
อะไรก็ได้
เขินหน้า
หนึ่ง สองสาม
เอ้ย
สวัสดีจ้าไอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อไอค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อดาวค่ะ
ครับผม
มาทำอะไรกันวันนี้
มาลอยกระทงค่ะ
ลอยไปยังอ่ะ
ลอยแล้ว
ได้อธิษฐานไหม
ได้
อธิษฐานถึงใครอธิษฐานถึงอะไรยังไง
เรื่องอะไรหรือเปล่า
การเรียนป้า
การเรียน
เด็กเรียน
โอ้ยการเรียน
อ๋อเป็นเด็กเรียน
เนี่ย
โอเคงั้นขอท่าเด็ดๆท่าหนึ่งเกี่ยวกับความรู้สึกในวันนี้เรา ขอท่าเด็ดเลย
นี่ไงท่าเด็ดเขา
ถอยไปอีกก็ได้ถอยไปไกลๆก็ได้เด็ดๆเลย
นี่เตรียมดู
โอ้ยอุ้ย
ลอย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 
ความจริงคืออะไรความจริงคือ
ลอยลงสาธุ
โอ้ย
ซีดออกไปดิจะซีดให้มันจมสิจะดับเทียนได้ไงเรา มันจะดับเทียนข้างหน้าเอาตรงๆไหมคุณผู้ชม ปล่อยเนี่ยผมยังแกะถุงไม่ได้เลยเนี่ยสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพิกเกอร์ครับ
เบอร์นะครับผม
พี่เบเกอร์มากับใครครับวันนี้
อ๋อมาคนเดียวครับ
มาคนเดียวแน่ใจไหมครับว่าคนเดียว
มาคนเดียวครับ
เขากวักเรียก
พอดี ไม่มีคู่มาลอยกระทงอะครับ
นี่หาคู่
ครับก็คือเบอร์ข้างล่างนี้นะครับติดต่อพี่เบเกอร์ได้ตลอดเวลาครับผม
0833477528ครับ
ครับความรู้สึกเป็นไงครับบ้างครับตอนนี้
ก็มาเดินดูรอบๆก็เจอแต่คนมีคู่นะครับก็เสียใจนิดๆนะครับ
เซ็งนิดนึงนะครับก็ต้องหาคู่ด้วยนะครับปีหน้าจะได้ไม่เซ็งแบบนี้นะครับ
โอ้ยซีดอ่ะ ไล่เขาอย่างนั้น
คิดว่าอยู่คนเดียวก็อยู่ได้แล้วครับ
โอเคครับอยู่คนเดียวก็อยู่ได้
ตัวอย่างที่ดีของคนโสดเราอยู่คนเดียวอยู่ได้
งั้น
ใคร
ขอท่าเด็ดๆท่าหนึ่งที่เป็นความรู้สึกตอนนี้ครับ
เสียใจครับเสียใจ
เสียใจ
พอแล้วครับไม่มีอะไรจะทำครับ
งั้นก็
กลับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ